มาถึงอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นคือไมดัสนั่นเอง
Awaiting your capture, old friend.
นะคือท่าแรกเนี่ยมันแค่ลด cooldown ลงนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับเนี่ยก็ cooldown จะลดลงเหลือ 12 วินาทีนะครับที่การอัพ ulti นะครับเต็มเพราะว่าอัพ ulti มันจะช่วยลด cooldown ของ skill ต่างๆด้วย 4 วินาที นะก็จะเหลือมันแค่ 12 วินาทีนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นกล่องของขวัญกองแก๊งกองแก๊งนี่ผมแนะนำในร่างซันต้าและ skill 2นี่มันจะไกลขึ้นแต่ก่อนเนี่ยน่าจะถึงแค่ประมาณนี้ นะครับตอนนี้เป็นพันแรงละ
Yeah!
นี่ แล้วก็ นอกจากพันแรงแล้วเนี่ยมันจะวิ่งไวขึ้นด้วย เนี่ยวิ่งไวปั๊บนี่
Let's bring cheer to everyone.
ปึ๊บ แข็ง
Why can't people just calm down and enjoy winter?
เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะ แล้ว skill 3นะครับ skill 3นี่ไม่มีอะไรมากก็แค่ลด cooldown ทุกอย่างเหมือนเดิม นะครับ เพียงแค่ว่า
A jolly idea.
ulti เนี่ยที่เราจะนำเสนอ เนี่ยจะมี2 buff เห็นไหม นี่มี2 buff buff แรกเนี่ยคือมันจะโดนเหมือน stun นะครับ buff ที่2Midas Touch เนี่ยนะครับพอมี buff นี้อยู่เนี่ยมันจะอยู่นานกว่า buff นี้1วินาทีนะครับจะทำให้ไมดัสเนี่ยขณะที่โจมตี โมนาด ใกล้ตายละเหลือเรื่อยๆให้มันก่อน ที่โจมตีโมนาดเนี่ย slow เลย จะได้รับโบนัส damage เพิ่มขึ้นเนี่ย243คือมันจะได้รับโบนัส damage 120บวกกับ damage ของตัวเองเห็นนะ เนี่ยบวกกับ damage ของตัวเอง243ยิงบวก damage เพิ่มขึ้นอ่ะ นอกจากจะมี damage ที่รุนแรงจาก skill แล้วเนี่ยยังมี damage จากตัวมันเองด้วย เรื่องแรกๆเนี่ยหรือว่าเราไม่มี speed ในการโจมตีมากเนี่ยมันจะยิงได้ประมาณ3ครั้ง แต่ถ้าเกิด
I command and
คุณทำให้มันมี speed ใน การ
use the
Winter is so
โจมตีเยอะขึ้น
elements.
beautiful.
โดยการ ซื้อของ อย่างบ้าคลั่งแบบนี้ คุณจะเห็นประสิทธิภาพมันชัดเจน
I transcend age and physicality.
ปึ๊บ เรา slow ให้ดูเลยปั๊บปั๊บ เนี่ยตอนนี้ยัง ปึ๊บกวางกำลังวิ่งรับของขวัญกวางชนเสร็จปั๊บ ดูมันยิง เรื่อยๆให้มันก่อน เดี๋ยวมันตายดูมันยิงดูมันสาวดูมันสาว นี่แม่งปลาทีละ200 200 200บอกเลยว่าขี้แตกแน่นอน นี่อันนี้คือภาพ slow ภาพ slow นะ
Elements.
แล้วมาดูของจริง
Let's bring cheer to everyone.
Why doesn't anyone listen to me?
ปลา ปลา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 ตาย เรียบร้อย นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ปรับเปลี่ยนนะฮะยังไงก็ขอให้สนุกกับ Midas นะจ๊ะ
Greed is good.